สวัสดีค่ะ ย่ามาให้ดูผักดองย่ากินได้แล้ว เนี่ย ย่าดองไว้ ดองไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วที่ย่าเก็บอ่ะ ย่าเก็บดองเนี่ย น้ำมัน โห น้ำมันน่ากินมากเลย เปรี้ยวกำลังดีเลยเนี่ย อืม ย่าเก็บตะกร้าเดียวนะ ย่าก็เลย อ่ะ ดองกินได้แล้วเนี่ย กินได้แล้ว ย่าก็เลยมาเอาอวดว่าผักดองย่ากินได้อีกแล้ว เดี๋ยวจะใส่ใส่กล่องเก็บไว้ แล้วก็ใส่กล่องเขาว่าไว้สองคน คนละถุงละยี่สิบบาท ย่าก็เลยว่าจะให้เขาไปเนี่ย สองอันเนี่ย เนี่ย อันเนี้ยจะใส่ถุงให้เขาไป ย่า เพราะกำลังอร่อยเลยอะ อืม เขาว่าไว้ เออ เดี๋ยวจะต้องเก็บ เก็บดองใหม่อีก เพราะอันนี้เก็บสองสามกระถางเองนะ ย่าเก็บสามกระถางเอง เนี่ย ก็ มันก็ได้สวย สวยเลยอ่ะ เนี่ย สวยเลย แบบกำลังกินเลยอ่ะ อืม เปรี้ยวกำลังดีเลยอ่ะ ย่าก็ ย่าก็เลยมาถ่ายว่า ผักดองย่ากินได้แล้วนะ เนี่ย อันเนี้ย ทีนี้ เนี่ย อันนี้ ย่าเก็บมาไม่เยอะหรอก แต่ไม่เต็มตะกร้าดีเท่าไหร่ แต่เหลือเที่ยวเนี้ยจะเก็บอีกรอบนึงเนี่ยเยอะ เพราะว่าแถบนี้ย่าปลูกไว้เยอะไง อันนี้ย่าปลูกไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้แต่น้ำมันโอ้โหอร่อยมากเลย เลยลองชิมน้ำดูสิ ว่าเปรี้ยวกำลังดีไหม อือหือ น้ำมันกำลังอร่อยเลยอะ อืม ย่าก็มีฝีมือเหมือนกันนะ ดองผักมีคนชมว่าดองอร่อย อันเนี้ย แบบน่ากินมาก อืม ย่าก็ว่า เออ ดอง เดี๋ยวจะต้องเก็บไว้กิน เก็บดองอีกรอบ เพราะว่าแค่นี้ไม่พอให้เขาอะ วันนั้นปวดขาก่อนย่า ปวดขาก่อนย่าก็เลยเก็บได้ไม่เต็มตะกร้าซักผ้าเท่าไหร่ ก็ได้หน่อยเดียวเอง เพราะว่าขามันยังเจ็บไง แล้วย่าก็ยืนแล้วย่าก้มเก็บเงี้ย มันก็ทั้งปวดขาทั้งปวดบั้นเอวอย่างเงี้ย ย่าก็เลยหยุดก่อน อันนี้เราก็เลยดองให้แค่นี้ ก็พอให้สองคนได้ พอเขาว่าไว้สองคนก็เขาถามไว้ตอนที่ออกจากโรงพยาบาลน่ะ เขาบอกว่าผักดองมีอีกหรือเปล่า เลยบอกว่าหมดแล้ว แจกเขาไปหมดแล้ว เที่ยวนี้ก็เขาก็แถมเขามั่งอะไรเขามั่งนั่นแหละ อืม เนี่ย น้ำมันโอ้โห น่ากินมากเลย ย่าก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอากล่องต้องใส่ตู้เย็นแล้ว มันเปรี้ยว มันเปรี้ยวเยอะเกินไป ย่าก็เตรียมกล่องไว้เนี่ย ย่ากะว่าจะใส่กล่องไว้ก่อน เดี๋ยวเขามาเราค่อยเอาใส่ถุง เนี่ย ย่าก็เลยมาถ่าย ถ่ายให้ดูว่า ผักดองย่ากินได้แล้วนะคะ ผักดองย่า อืม ภูมิใจ ภูมิใจว่าผักดองย่าชิมได้แล้ว เดี๋ยวจะลองชิมผักสักอันหนึ่งที่ เนี่ย เนี่ย ลองชิมสัก สักชิ้นสักก้านหนึ่ง อืม กรอบได้ยินไหม เสียงเคี้ยวดังกรอบเลยอ่ะ อร่อยมาก อืม อืม วันนี้ ย่าก็มาอวดว่า ผักดองย่ากินได้แล้ว อืม วันนี้ก็มีแค่นี้ละจ้า สวัสดีค่ะ ไม่มีอะไรมาก